คฤหบดีปุถุชนผู้ไม่ได้สดับประกอบด้วยมิจฉาสติเห็นปานใด เมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก มิจฉาสติเห็นปานนั้นย่อมไม่มีแก่ท่าน ส่วนท่านมีสัมมาสติ ก็เมื่อท่านเห็นสัมมาสตินั้นอยู่ในตน เวทนาจะพึงสงบระงับโดยพลัน คฤหบดีปุถุชนผู้ไม่ได้สดับประกอบด้วยมิจฉาสมาธิเห็นปานใด เมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก มิจฉาสมาธิเห็นปานนั้นย่อมไม่มีแก่ท่าน ส่วนท่านมีสัมมาสมาธิ ก็เมื่อท่านเห็นสัมมาสมาธินั้นอยู่ในตน เวทนาจะพึงสงบระงับโดยพลัน คฤหบดีปุถุชนผู้ไม่ได้สดับประกอบด้วยมิจฉาญาณะเห็นปานใด เมื่อแตกกายตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก มิจฉาญาณะเห็นปานนั้นย่อมไม่มีแก่ท่าน ส่วนท่านมีสัมมาญาณะ ก็เมื่อท่านเห็นสัมมาญาณะนั้นอยู่ในตน เวทนาจะพึงสงบระงับโดยพลัน คฤหบดีปุถุชนผู้ไม่ได้สดับประกอบด้วยมิจฉาวิมุตติเห็นปานใด เมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก มิจฉาวิมุตติเห็นปานนั้นย่อมไม่มีแก่ท่าน ส่วนท่านมีสัมมาวิมุตติ ก็เมื่อท่านเห็นสัมมาวิมุตตินั้นอยู่ในตน เวทนาจะพึงสงบระงับโดยพลัน ครั้งนั้นเวทนาของท่านอนาถบิณฑิกะคฤหบดีสงบระงับแล้วโดยพลัน ท่านอนาถบิณฑิกะคฤหบดีถวายอาหารท่านพระสารีบุตรและท่านพระอานนท์ ด้วยอาหารที่เขาจัดมาเฉพาะตน ครั้งนั้นท่านอนาถบิณฑิกะคฤหบดี เมื่อท่านพระสารีบุตรฉันเสร็จ นำมือออกจากบาตรแล้ว จึงถือเอาอาสนะต่ำอันหนึ่งนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ท่านพระสารีบุตรอนุโมทนาด้วยคาถาเหล่านี้ ผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ในพระตถาคต มีศีลอันงามที่พระอริยเจ้าใคร่แล้วสรรเสริญแล้ว มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ และมีความเห็นอันตรง บัณฑิตทั้งหลายเรียกผู้นั้นว่าเป็นคนไม่ขัดสน ชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นบุคคลผู้มีปัญญาเมื่อระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงประกอบตามซึ่งศรัทธาศีลความเลื่อมใสและความเห็นธรรม ครั้งนั้นท่านพระสารีบุตรครั้นอนุโมทนาด้วยคาถาเหล่านี้แล้ว จึงลุกจากอาสนะหลีกไป ลำดับนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามท่านพระอานนท์ว่า อานนท์เธอมาจากไหนแต่ยังวัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระสารีบุตรกล่าวสอนอนาถบิณฑิกะคฤหบดีด้วยโอวาทข้อนี้ข้อนี้ อานนท์สารีบุตรเป็นบัณฑิต สารีบุตรมีปัญญามาก ได้จำแนกโสตาปฏิยังคสี่ด้วยอาการ10 อย่าง